นู่นค่ะ เราจะไปปีนเขาลูกนั้นนะคะ ลูกที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ เราจะไปปีน วันก่อนเราปีนลูกที่เห็นอยู่ข้างหลังนู่นค่ะ มันจะมีสองลูกซ้อนกันเนาะ ไปค่ะ ไปกัน คงไม่โหดมากหรอกค่ะ <laughs> เพิ่นว่า ขี่คอพ่อขึ้นเขาแล้วค่ะ ใครบางคนนะคะ <laughs>
Äiti, äiti,
Jätäs mä näytän.
Älä näytä mua.
น้ำก็จะดื่มแอปเปิลก็จะกิน
Älä vaan pudota.
<laughs> ไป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  มีห้องน้ำให้ด้วยนะคะ นี่ เดินมาก็มาเจอห้องน้ำค่ะ ในป่านะคะ <laughs> เจอกวางเขา สองตัวนะคะ ไปแล้วค่ะ สุดป่าแล้วค่ะ จากนี้ก็จะเป็นก้อนหินนะคะ มีต้นไม้นิดหน่อย
Mutta nyt voi ihan normaalisti kävellä.
เดินไปค่ะ
Ei muista, nyt voi normaalisti kävellä.
เมื่อวานติ๊กถ่ายวิดีโออยู่ฝั่งโน้นนะคะ เมื่อวานเราถ่ายกันอยู่ฝั่งโน้นเนาะ โน้นค่ะ เขาที่เราปีนกันเมื่อวานนี้นะคะ อยู่ตรงร่องนั้นค่ะ เห็นไหมคะ ที่เป็นร่องทางขึ้นไปที่เราปีนกันเมื่อวานนี้ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ สุดยอดเลยค่ะ พ่อลูกเขาอยู่นู่น ข้างล่างนู่นค่ะ ปีนลงไปข้างล่างนั่น กำลังปีนขึ้นมากัน พ่อปู่ก็กำลังถ่ายวิดีโอ สวยงามมากเลยค่ะ ได้มาเที่ยวแบบนี้ก็ดีค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ดูค่ะ ถ้าเราขึ้นมาสูงอีกเราก็จะเห็นวิวที่มันแตกต่างกันไปอีกนะคะ ถ่ายที่เดิมนะคะ แต่ว่าขึ้นมาสูงหน่อย ก็จะเห็นวิวแตกต่างกันไปค่ะ โอ้ยสวยงามมากค่ะ ไปกันแล้วค่ะ พ่อปู่ อยากขึ้นไปยอดเขาโน่นเองนะ คะ
Äiti, me löysimme polun.
โย
Tuossa.
ไม่สปอร์
Moi.
โย
Moi.
ไปค่ะ
Mikä on niinku tommoista kakkaa.
ปีนอีกแล้วค่ะ <laughs> เหนื่อย ไปค่ะ เหนื่อยเราก็ไป ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดแล้วค่ะ
Vaarallinen kohta mennä alas.
ดูค่ะ
Mikä me pääsemme sitä alas, hei.
พระอาทิตย์กำลังตกดิน
Me pääsemme täältä alas.
โอ้ย
Mä istun tuossa.
วิวสวยมากเลยค่ะ
Mä istun tässä.
ค่ะ คลิปนี้ยังไงติ๊กก็ขอจบแค่นี้นะคะ ไว้เจอคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็นี่ค่ะ ปีนเขาขึ้นมาดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ สวยๆเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม ชมตอนต่อไปนะคะ คลิปต่อไปว่าติ๊กจะพาไปปีนเขาที่ไหนอะไรยังไงนะคะ คลิปนี้ติ๊กก็ขอจบแค่นี้ค่ะ ติ๊กก็จะเดินลงไปแล้วค่ะ <laughs> แล้วก็ลากันตรงนี้เลยเนาะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชมที่เข้ามาให้กำลังใจติ๊กนะคะ มีเวลาติ๊กก็จะรีบไปตอบคอมเมนต์พี่ๆเพื่อนๆทุกคนเช่นกันค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ